ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน QR Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่ 97 การจ้องมองของเทพธิดาแห่งปัญญา คนทั้งเมืองออกมาจากบ้านของพวกเขาและมองไปที่รูปปั้นของทีน่า ผู้คนนับไม่ถ้วนคุกเข่าลงกับพื้นและคุกเข่าต่อหน้าอาทีน่าเพื่อขอความเมตตาพวกเขาคิดผิดว่าพระพิโรธของพระเจ้าผู้อุปถัมภ์กำลังจะจุดไฟเผาเมืองเอเธน อย่างไรก็ตามหลายคนยืนตัวตรง ในกรีซวีรบุรุษตัวจริงเท่านั้นที่จะคุกเข่ากับร่างที่แท้จริงของเหล่าทวยเทพ ในเวลาเดียวกันสายตาของบรรดามหาอำนาจจากทั่วทั้งสี่ประเทศได้เพ่งมองไปทั่วหลายล้านไมล์เพื่อสังเกตเมืองเอเธน ในที่สุดรูปปั้นของทีเนอก็หยุดลง เกิดความโกลาหลทั้งภายในและภายนอกสภาความโกลาหลไม่ได้เกิดขึ้นท่ามกลางฝูงชนแต่อยู่ในใจของทุกคน ทุกคนสามารถสัมผัสได้ว่าการจ้องมองของรูปปั้นของทีน่าได้มาถึงสถาบันศึกษาเพนโต อย่างไรก็ตามในเวลาเดียวกันหมอกสีขาวจางๆก็ปรากฏขึ้นในสถาบันศึกษาเพนโตก่อตัวเป็นครึ่งวงกลมที่ห่อหุ้มทั่วทั้งโรงเรียน สำหรับนักเรียนหมอกสีขาวนี้จางยิ่งกว่าลมหายใจในฤดูหนาวอย่างไรก็ตามสำหรับบุคคลภายนอกสถาบันศึกษาเพนโตทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสีน้ำนมที่หนาแน่น อาจจะเป็นตำนาน ครูและนักเรียนเกือบทุกคนนึกถึงความเป็นไปได้อย่างหนึ่ง ใครจะขึ้นไปและกลายเป็นตำนาน จอมเวทระดับนักปราชญ์ทั้งสามไม่สามารถระงับความสุขบนใบหน้าได้แต่พวกเขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะไม่แสดงมันออกมา ผู้วิเศษทุกคนรู้ดีว่าเทพีแห่งปัญญาทีน่าเป็นพระเจ้าองค์เดียวในบรรดาเทพพระเจ้าที่ชอบผู้วิเศษ นักรบสามารถได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าทุกองค์แต่ผู้วิเศษได้รับความโปรดปรานจากเทพธิดาแห่งปัญญาเท่านั้น วัดเทพธิดาแห่งปัญญาเป็นวัดเดียวที่มีผู้วิเศษมหาปุโรหิตแห่งวัดเทพธิดาแห่งปัญญาคนปัจจุบันคือผู้วิเศษในตำนาน ในประวัติศาสตร์หากผู้วิเศษได้รับความสำเร็จอันรุ่งโรจน์หรือก้าวไปสู่การเป็นตำนานพวกเขามีโอกาสที่ดีที่จะได้รับความโปรดปรานจากทีน่า ทันใดนั้นเทพธิดาแห่งชัยชนะบนไหล่ของรูปปั้นของทีน่าก็หายไป ทุกคนกลั้นหายใจ ทุกคนมีความหวังริบหรี่ในหัวใจบางทีเทพธิดาอาจจะชอบพวกเขา มีเพียงซูเย่เท่านั้นที่ตกตะลึงมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์สำหรับการสร้างรูปปั้นที่สูง 500 เมตรเป็นไปได้อย่างไรที่รูปปั้นขนาดใหญ่เช่นนี้จะเคลื่อนที่ได้ เขาไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อนทำไมข้อมูลชิ้นนี้ถึงไม่อยู่ในความทรงจำของเขา เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ช่างเถอะไม่มีใครสามารถตอบเขาได้เขาต้องค้นหาคำตอบจากความทรงจำของเขา ซูเย่จมอยู่ในความทรงจำของเขาและทันใดนั้นก็ตระหนักว่าเขาได้เรืองแสง เขามองลงมาและสังเกตว่าแขนขาและทั้งตัวของเขาเรืองแสง เขาเดาความเป็นไปได้อย่างคลุมเครือเขาค่อยๆเงยศีรษะขึ้นและอ้าปากกว้าง นั่นเป็นเพราะซูเย่รู้สึกว่ารูปปั้นหินขนาดใหญ่ของทีน่ากำลังมองมาที่เขาจริงๆรูปปั้นของทีน่าทำมาจากหินอย่างชัดเจนดวงตาของมันเป็นเพียงหินแต่ในขณะนี้ซูเย่รู้สึกว่ารูปปั้นหินกำลังจ้องมองเขาอยู่สายตาของมันอบอุ่นราวกับสายลมฤดูใบไม้ผลิ หญิงสาวโปร่งใสสูงประมาณ1 ฟุตบินไปที่หัวของซูเย่ใบหน้าของหญิงสาวพร่ามัวราวกับถูกบดบังด้วยพลังอำนาจบางอย่าง อย่างไรก็ตามซูเย่รู้สึกว่าหญิงสาวกำลังยิ้ม หญิงสาวคนนี้มีปีกสีขาวเหมือนหงส์คู่หนึ่งอยู่บนหลังของเธอร่างกายของเธอเปล่งแสงศักดิ์สิทธิ์ซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกมีความสุขตามสัญชาตญาณ ในเวลาเดียวกันทุกคนที่ได้เห็นหญิงสาวคนนี้รู้สึกมั่นใจอย่างแรงกล้าในหัวใจ พวกเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะคว้าชัยชนะ นี่คือเทพธิดาแห่งชัยชนะซูเย่อุทานภายในเขาไม่เคยคิดว่าเทพธิดาแห่งชัยชนะจะปรากฏตัวทว่ากลับมีฉากที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีก เทพธิดาแห่งชัยชนะวางมงกุฎที่ทำจากกิ่งมะกอกบนหัวของซูเย่ด้วยมือทั้งสองข้าง กิ่งมะกอกไม่มีรูปร่างแต่เกิดจากแสงสว่างและเต็มไปด้วยความอบอุ่น ทันทีที่ซูเย่สวมมัน ราวกับว่าเขาถูกอาบด้วยแสงแดดอันอบอุ่นในฤดูใบไม้ผลิร่างกายของเขาเต็มไปด้วยความพึงพอใจอย่างสุดจะพรรณนา ซูเย่รู้สึกว่าเทพธิดาแห่งชัยชนะกำลังยิ้มให้เขาอีกครั้งก่อนที่เธอจะหายตัวไป ทั้งโรงเรียนจ้องไปที่ซูเย่เผยให้เห็นความอิจฉาริษยาที่ปกปิดไม่ได้และแม้กระทั่งความหึงหวง ปากของฮ่อเปิดกว้างและเขาก็ยิ้มจากหูถึงหูซูเย่ได้รับความโปรดปรานจากเทพธิดาแห่งปัญญา นอกจากฮอตแล้วแม้แต่คนที่คิดว่าซูเย่อย่างสูงก็ยังประหลาดใจและงงงวยในเวลานี้พวกเขาไม่มีความสุขเท่ากับฮอตที่ดีใจกับความสำเร็จของเพื่อนจากก้นปึ้งของหัวใจ กระหน่ำมีสมองมองไปทางต้นเสียงและเห็นคาร์ลอสที่ริมหน้าต่างเขาล้มลงกับพื้นเขาพยายามจะลุกขึ้นอย่างสิ้นหวังแต่เขายังคงล้มลงเขาไม่สามารถรักษาสมดุลได้เหมือนกับปลาทูน่าครีบน้ำเงินที่กระโดดขึ้นจากน้ำขึ้นฝั่ง ฝูงชนจ้องมองที่ซูเย่ จอมเวทระดับนักปราชญ์ทั้งสามมีสีหน้าแปลกๆพวกเขาพยายามมาอย่างดีที่สุดเพื่อปกปิดความอับอาย ในขณะนี้ประตูหินอ่อนสีเทาขาวโบราณปรากฏขึ้นนอกสภาประตูสูง5 เมตรดูสง่างาม ชายหนุ่มรูปงามถือคทาเดินออกจากประตูด้วยรอยยิ้มเขาสวมเสื้อคลุมยาวสีขาวซึ่งปักด้วยลวดลายสีทองเรียบง่ายทว่าสง่างามมันหรูหราและสง่างาม ชุดนักบวชขนาดใหญ่ทำให้ชายหนุ่มรูปงามดูผอมเพรียวใบหน้าของเขาดูนุ่มนวลราวกับผู้หญิงแต่ผมสั้นสีเทาทองทำให้เขาดูเหมือนผู้ชายมากขึ้น รูม่านตาของเขาเต็มไปด้วยสีม่วงจางๆใครคือผู้โชคดีที่ได้รับความสนใจจากเทพธิดาแห่งปัญญาด้วยรอยยิ้มชายหนุ่มมองไปที่ซูเย่ซึ่งปัจจุบันเป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจ แม้ว่าเสียงของชายหนุ่มจะไม่คมเหมือนผู้หญิงแต่ก็ไม่แหบแห้งเหมือนเสียงของผู้ชายด้วยเสียงของเขามีควันและมีเสน่ห์ เมื่อซูเย่ได้ยินคำเหล่านี้เขาก็เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีปรากฏว่าเขาได้รับการจ้องมองของเทพธิดาแห่งปัญญาการจ้องมองของทีน่าเป็นหนึ่งในพรที่เธอมอบให้ หัวหน้านักบวชมีเดียด หลายคนที่จำเด็กหนุ่มได้ทักทายเขาพร้อมพยักหน้าเล็กน้อย ซึ่งรวมถึงสามจอมเวทผู้รอบรู้ เป็นเพราะเด็กคนนั้นมีพี่ชายที่เป็นวีรบุรุษที่ทำลายเมืองทั้งเมืองด้วยหมัดเดียว มีดีซึ่งเป็นจอมเวทระดับนักปราชญ์ยังเป็นหัวหน้านักบวชของวิหารเทพีแห่งปัญญายศของเขาต่ำกว่ามหาปุโรหิตเท่านั้น สวัสดีหัวหน้านักบวชซูเย่เริ่มทำความเคารพมีเดียด เมดียิ้มเมื่อเขามองไปทางซูเย่เพียงไม่กี่ก้าวมีเดียดก็เดินข้ามไปได้หลายสิบเมตรเขาหยุดอยู่ตรงหน้าซูเย่ เขาเหยียดมือออกลูบมงกุฎกิ่งมะกอกบนหัวของซูเย่พระองค์ตรัสว่าเจ้าเป็นเด็กดีจริงๆที่ชอบเอาอกเอาใจผู้อื่นอย่างไรก็ตามเจ้าอ่อนแอเกินไป ทันใดนั้นมีดีเอสก็เงยหน้าขึ้นมองไปยังท้องฟ้าที่อยู่นอกสถาบันศึกษาเพนโต หอคอยเวทมนต์สีขาวบริสุทธิ์สะท้อนอยู่ในดวงตาสีม่วงอ่อนของเขา มาเยี่ยมชมวัดเมื่อเจ้ามีเวลามีดีตบไหล่ของซูเย่ด้วย3ขั้นตอนเขาได้กลับไปยังตำแหน่งเริ่มต้นของเขาที่หน้าประตูโค้งหินอ่อน เขาหันกลับมาและสแกนทุกคนที่อยู่ตรงนั้น เขายังเด็กอยู่หากตัวตนของเขาถูกเปิดเผยเร็วเกินไปเขาจะดึงดูดหมาป่าร้ายในยามค่ำคืนในฐานะหัวหน้านักบวชแห่งวิหารเทพีแห่งปัญญา ข้าพเจ้าขอประกาศในที่นี้ว่าไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เปิดเผยเรื่องนี้กับผู้อื่นพระวจนะศักดิ์สิทธิ์พรคุ้มครอง ขณะที่มีดีกำลังพูดนิ้วชี้ขวาก็ชี้ขึ้นไปในอากาศ วงแหวนของแสงสีขาวระลอกอย่างต่อเนื่องบนท้องฟ้าส่งผลกระทบต่อทุกคนรอบตัว ทุกคนรู้สึกถึงแสงที่ตกลงมาบนกลาเบลล่าของพวกเขา ระลอกคลื่นสีขาวปรากฏขึ้นระหว่างคิ้วของทุกคน จากนั้นทุกคนก็รู้สึกหนาวในหัวใจพวกเขาตระหนักว่าพวกเขาไม่สามารถเปิดเผยความจริงที่ว่าซูเย่ได้รับการจ้องมองจากเทพธิดาแห่งปัญญาในทางใดทางหนึ่งหากพวกเขาเปิดเผยพวกเขาจะถูกยับยั้งด้วยอำนาจนี้หรือถูกพระเจ้าลงโทษ หัวใจของฝูงชนสั่นสะท้านคราวนี้เทพธิดาแห่งปัญญาดำเนินการอย่างรวดเร็วดูเหมือนว่าเธอมีความหวังสูงสำหรับซูเย่ ขอให้แสงแห่งเทพธิดาส่องสว่างแก่พวกเจ้าทุกคน หลังจากที่เขาพูดจบมีเดียก็ก้มหน้าและถอยหนีหายไปพร้อมกับประตูหินอ่อน ทุกสมองมองไปที่ซูเย่อีกครั้งดวงตาของพวกเขาเป็นประกายด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อน จอมเวทระดับนักปราชญ์ทั้งสามมองหน้ากันจากนั้นพวกเขาก็กลับไปที่ที่นั่งรัฐสภาผ่านประตูเทเลพอร์ต ก่อนที่ฝูงชนจะฟื้นจากอาการช็อกเสียงเคาะดังมาจากที่นั่งรัฐสภา ขอให้เรื่องของเทพพระเจ้าเป็นของพระเจ้าและเรื่องของเวทมนต์ก็เป็นของผู้วิเศษอนุญาโตตุลาการจะดำเนินต่อไป ซูเย่เหยียบไปที่ตำแหน่งเดิมของเขา คาร์ลอสกำลังถือเสาขนาดใหญ่ในสภาขาของเขาสั่นและหลังของเขาโก่งเขาไม่สามารถยืนตัวตรงได้อีกต่อไป ตอนนี้หลายคนรู้สึกเห็นใจคาร์ลอส เขาถูกซูเย่บดขยี้หนึ่งครั้ง เขาถูกเพนโตบดขยี้อีกครั้ง ในที่สุดรูปปั้นหินสูง 500 เมตรของทีน่าก็ปรากฏตัวขึ้น ความจริงที่ว่าคาร์ลอสไม่กลัวที่จะตายในที่เกิดเหตุพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีเจ้าสมบัติเหมาะสมที่จะสำเร็จการศึกษาจากสถาบันศึกษาเพนโตอย่างแน่นอน คอมเวลแสดงความเห็นอกเห็นใจในท้ายที่สุดเขาถอนหายใจและพูดว่าคาร์ลอสเจ้าไม่ใช่เด็กไม่ดีแต่เจ้าแพ้แล้วซูเย่ทำให้ข้าอยู่ในสถานะที่ยากลำบากข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าลำบากใจอีก ใบหน้าของคาร์ลอสเต็มไปด้วยความสิ้นหวังร่างกายของเขาแกว่งไปมาและเขาไม่สามารถยืนได้อีกต่อไปเข่าของเขาอ่อนแรงและล้มลงกับพื้น เขาเป็นเหมือนนกกระจอกเทศที่เจอพายุเขาเอามือปิดหน้าและคุกเข่าลงกับพื้น ข้าขอโทษซูเย่ข้าใส่ร้ายเจ้าเพื่อรับป้ายมานาข้าหวังว่าเจ้าจะยกโทษให้ข้ามันเป็นความผิดของข้า ในตอนท้ายของคำพูดไม่มีใครได้ยินคำพูดของคาร์ลอสอย่างชัดเจนพวกเขาได้ยินเพียงเสียงสะอื้นของเขา ประตูสภาก็เหมือนกรอบรูปสีขาวในกรอบรูปมีชายหนุ่มผมดำยืนอยู่ดวงตาของเขาลึกราวกับทะเล ชายหนุ่มในชุดขาวคุกเข่าเสียงร้องของเขาเหมือนคลื่นซัดสาดซัดชายหาด คนอื่นๆก็ไม่ชัดเจนและทุกอย่างก็หยุดนิ่งในกรอบ